ในยุคสมัยนี้นะครับเงินทองเนี่ยหายากมากเลย การขอสินเชื่อเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากเลยครับและถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเครดิตไม่ดีเครดิตเสีย การขอสินเชื่อเนี่ยการได้รับอนุมัติเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างยากมากเลยครับอย่างคุณพี่คนนี้นะครับเขาแจ้งมาว่าเขาเนี่ยประวัติเสีย อยากจะขอสินเชื่อในวงเงินเนี่ยประมาณ 5,000 บาทเนี่ยพอจะเป็นไปได้ไหมนะครับในกรณีนะครับที่เราเนี่ยเครดิตเสียแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากได้เงินแบบด่วนๆในการขอสินเชื่อนะครับสิ่งแรกที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับเราเนี่ยอาจจะต้องใช้หลักทรัพย์ หรือว่าบุคคลในการค้ำประกันครับสินเชื่อตัวแรกๆที่เราเนี่ยอาจจะต้องมองหาเลยนะครับก็คือสินเชื่อที่เป็นตัวจำนองบ้านรีไฟแนนซ์บ้าน รีไฟแนนซ์รถยนต์นะครับหรือว่าสินเชื่อจำนองที่ดินต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีหลักทรัพย์หรือมีคนบุคคลในการค้ำประกันเนี่ยแนะนำให้เป็นทางนั้นก่อนนะครับโอกาสในการอนุมัติเนี่ยจะสูงกว่านะครับและเราเนี่ยไม่เสียเวลาด้วยครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มีหลักทรัพย์ในการค้ำประกัน ไม่มีบ้าน ไม่มีรถ ไม่มีบุคคลในการค้ำประกันนะครับสิ่งที่2เลยนะครับที่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองหาดูนะครับก็คือเราเนี่ยอาจจะต้องเช็คตัวเราก่อนครับว่าตัวเราเนี่ยใช้ธนาคารไหนเนี่ยบ่อยที่สุดนะครับให้เราเนี่ยมุ่งไปที่ธนาคารนั้นครับยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้ธนาคารสีเขียวเนี่ยเป็นหลักเลย ให้เราเนี่ยมุ่งขอสินเชื่อกับธนาคารสีเขียวเนี่ยเป็นหลักนะครับเพราะโอกาสในการอนุมัติเนี่ยจะสูงกว่านะครับและให้เราเนี่ยพยายามมองหานะครับสินเชื่อที่เป็นบริษัทลูกของธนาคารสีเขียวที่เราเนี่ยใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวเนี่ยลูกของเขาเนี่ยก็จะเป็นพวก Line BK ใช่ไหมครับหรือว่าตัวบัตรกดเงินสดต่างๆ ที่ออกมาเป็นแอปต่างๆนะครับเราเนี่ยสามารถลองสมัครได้นะครับและพวกนี้มันจะมีลิงก์กับบริษัทแม่ครับให้เราเนี่ยประหยัดเวลาในเรื่องของการส่ง statement หรือว่าเอกสารต่างๆนะครับและโอกาสในการอนุมัติเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงนะครับถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับธนาคารอื่นที่เราเนี่ยไม่เคยมีประวัติมาก่อนนะครับธนาคารเนี้ยอาจจะให้โอกาสในการอนุมัติเนี่ยที่สูงกว่านะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีการจับจ่ายใช้สอย หรือมีการฝากถอนกับเขาเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 2 ทางเลือกนะครับสำหรับในกรณีที่เราเนี่ยมีประวัติการติดเครดิตบูโรหรือว่ามีประวัติการส่งเนี่ยที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะครับ เราเนี่ยก็รักษาประวัติให้ดีที่สุดเนี่ยมันน่าจะดีกว่านะครับ อีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะครับ ก็การขอหยิบขอยืมเพื่อนนะครับหรือว่าคนรู้จักเนี่ยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่อาจจะทำให้เราเนี่ยก้าวผ่านจุดนี้ไปได้นะครับ อาจจะขอเขาเนี่ยไม่เยอะมากสักพันสองพันเนี่ยอาจจะช่วยได้นะครับในกรณีนี้นะครับ แต่ก็อยากให้พึ่งตัวเองก่อนนะครับลอง2สินเชื่อที่ผมแนะนำไปก่อนเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับแต่การรักษาเครดิตตัวเองเนี่ยก็ดีที่สุดแล้วครับเพราะว่าเราเนี่ยใครจะไปรู้นะว่าอนาคตเนี่ยเราจะต้องการใช้เงินเนี่ยเมื่อไหร่ใช่ไหมครับอย่างเช่น กรณีนี้เป็นต้นนะครับ ครับและนอกจากคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับทางผมเนี่ยได้มีการรีวิวเทคนิคการเงิน แล้วก็สินเชื่อเนี่ยเอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจนะครับสามารถคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยครับโดยคลิปวิดีโอเนี่ยจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่รับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ